ขอนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัย ขอโอกาสพระอาจารย์ไพศาล พระอาจารย์วัฒนชัย พระอาจารย์สุรินทร์ เพื่อสหธรรมิก เจริญในธรรมแม่ชีแล้วก็ญาติโยมทุกคน ก็เมื่อ นานมาแล้วเนาะ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่หลวงพ่อ ได้ แสดงธรรมอยู่ณที่ตรงเนี้ย แล้วก็บอกว่าให้พวกเราปิดไฟกันทุกดวงเลยนะ วันนี้ก็อยากจะให้ลองทำอีกครั้งหนึ่ง ใครอยู่ใกล้สวิตช์นะช่วยปิดไฟด้วย เพราะว่าจะได้จำสภาวะได้ว่า เมื่อปิดไฟแล้ว มันเป็นยังไง ปิดทุกดวงเลยเนาะ เพราะว่า คราวที่แล้ว ปิดอย่างนี้แต่หลวงพ่อ ลืมสภาวะไปแล้วว่าถ้าปิดแล้วมันจะเป็นยังไง ขอทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็ เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง นะ ในสภาวะแบบนี้มันจะมีสภาวะธรรม ก็เรียกว่าเป็นธรรมชาติ เป็นสิ่งที่มีอยู่โดยที่ว่าเราไม่ต้องสร้างอะไรสักอย่างเดียว อย่างเช่นตอนนี้ความมืดนะ ความมืดก็มีสีดำ นะ ความมืดเนี้ยเราไม่ได้ทำให้มันเป็นมืด เพียงแต่ว่าไปทำเหตุของมันก็คือปิดสวิตช์ พอปิดสวิตช์เนี่ยจากความสว่างมันก็เป็นความมืด แต่ความมืดเราไม่ได้ทำนะ มันเป็นของมันเอง ทีนี้คราวที่แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องของการรู้สึกตัวหรือการรู้ตัวเนี่ย เราลองมองกันว่า มันไม่ได้ขึ้นกับความมืด หมายความว่าจะมืดหรือไม่มืดเนี่ย ถ้ามีสติก็จะรู้ตัวได้ว่ามีตัวอยู่ นะ ก็จะเห็นตัวเองอยู่ในท่ามกลางของความมืด เพราะฉะนั้นตรงนี้บางทีเวลาเราลืมตัวเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าเรามีตัวอยู่ใน หน้าที่ตรงไหนหรือยังไง แต่พอรู้สึกตัวอย่างตอนเนี้ยเข้าใจว่าทุกคนก็รู้สึกตัวก็คือรู้ว่ามีตัวอยู่ กำลังนั่งอยู่ก็ได้ กำลังนั่งปิดตาอยู่ก็ได้ ก็จะรู้ตัว แต่ถ้ามองออกไปข้างนอกก็จะรู้ว่านอกตัว มันก็เป็นความมืดนะ ตรงนี้แหละมันจึงไอ้ความมืด หรือว่าไอ้ตัวเราที่นั่งอยู่ก็ดีเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นแค่สิ่งที่ถูกรู้ เป็นแค่สิ่งที่ถูกระลึกนึกถึงว่าสิ่งนี้มีอยู่ นะ แต่มันมีธรรมชาติอันหนึ่งซึ่งทุกคนเข้าใจได้ยากมากที่สุดก็คือธรรมชาติรู้ นะ ความมืดเนี่ย มันไม่ได้เป็นธรรมชาติรู้ แต่ความมืดเป็นธรรมชาติที่ถูกรู้นะ ตัวเราที่นั่งอยู่ก็เหมือนกันนะ มันก็เป็นธรรมชาติไม่ใช่ธรรมชาติรู้ แต่เป็นธรรมชาติที่ถูกรู้ นี่ ทีนี้สิ่งที่ต้องการพูดตรงนี้ก็เพื่ออะไรเพื่อให้รู้จักธรรมชาติรู้ ว่าธรรมชาติรู้เนี่ยมันไม่ใช่ความมืด และก็มันก็ไม่ใช่ตัวเรา เมื่อก่อนเราอาจจะไม่เข้าใจเรื่องนี้เรารู้จักแต่ความมืดเรารู้จักแต่ตัวเราแต่ไม่เคยเข้าลึกถึงว่าแล้วมันมีธรรมชาติอะไรที่มารู้ตัวเราหรือว่ามารู้ความมืด วันนี้ก็เลยเหมือนกับว่าจะมาพูดกันเพื่อให้รู้จักสภาวะที่เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งก็เรียกว่าธรรมชาติรู้นี่แหละ ทีนี้ ตรงนี้ลองดูกันนะว่า ตอนนี้ถูกความมืดครอบงำ นะ ถูกความมืดครอบ เราทั้งตัวเลย เราอยู่ในความมืดแต่ความมืดมันครอบเอาไว้ ทีนี้ถ้าจะถามกันว่า เราจะออกจากความมืดนี้ได้อย่างไร เมื่อมันมีความมืดอยู่อย่างเนี้ย เราจะออกจากความมืดได้อย่างไร อันนี้มันเป็นปัญหาซึ่งไม่ใช่เล็กน้อยเลยนะ เป็นปัญหาที่สำคัญมากถ้าใครแก้ปริศนาธรรมนี้ได้เรียกว่า ถึงที่สุดแห่งทุกข์กันเลยทีเดียว แต่ถ้า แก้ปริศนาธรรมนี้ไม่ได้ว่าเราจะออกจากความมืดได้ไงในเมื่อมันมีความมืดอยู่ อย่างเงี้ยเท่ากับว่าเรายังไม่เห็นแจ้งต่อสัจธรรมสูงสุด ทีนี้ลองตรวจสอบใจตัวเองกันดูสิว่าปริศนาธรรมเนี่ยเราแก้ด้วยตนเองได้ไหมว่า จะออกจากความมืดได้ยังไง นะ บางคนก็บอกว่าอ้าวก็เปิดไฟสิความมืดก็หายไป อันนั้นมันก็ถูกอยู่ นะ แต่ว่าเดี๋ยวไฟถ้าไฟดับอีกจะทำยังไงก็ความมืดมาอีกใช่ไหมก็ยังมีตัวเราอยู่ในความมืดอยู่ดี ต่อให้เปิดนานๆแต่สุดท้าย มันก็ต้องมืดอยู่สักวันหนึ่งอยู่ดี เพราะนั้นก็เราก็ต้องอยู่ในความมืดอยู่ดี ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ เดี๋ยวหลวงพ่อค่อยๆคุยไปแล้วกันเนาะหลวงพ่อนึกถึงพระอาจารย์สุรินทร์เมื่อวานบอกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยบางทีมันไร้รูปแบบ นะมันไม่ได้อยู่ในรูปแบบหรอกแต่สามารถที่จะเกิดปัญญาได้ นะ เพราะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของปัญญาเนี่ยมันเป็นเรื่องของ มันไร้รูปแบบจริงๆแต่มันเป็นเรื่องของปฏิภาณไหวพริบเป็นความเฉลียวฉลาดที่มันระลึก นึกได้เองโดยเป็นปัจจตัง นะ ทีนี้อย่างโจทย์ที่หลวงพ่อบอกว่าอ้าวเมื่อเราอยู่ในท่ามกลางของความมืดเนี่ย เราจะออกจากความมืดได้อย่างไร อย่างเนี้ยใช้วิธีคิดก็ไม่สำเร็จไม่ได้ เพราะคิดไปมันก็ ยังมีตัวเราอยู่ดี นะมันก็ยังออกไม่ได้ จะใช้วิธีไหนอ่ะเพื่อจะออกจากความมืดเดินเหรอเดินลุกจากที่นี่ไปอยู่ที่แสงสว่าง ก็ไม่สามารถที่จะออกจากความมืดได้อยู่ดีเพราะว่า ไปอยู่ตรงโน้นนะบางทีอาจจะมืดได้อีกใช่ไหมเราก็ติดอยู่ในความมืดอีก ตรงนี้มันเป็นจุดที่ น่าสนใจนะ แต่ว่ามันปัญหาว่าหลวงพ่อจะมีปัญญาที่จะพูด <laughs> ให้โยมเข้าใจหรือเปล่าตรงนี้นะแต่ลองฟังไปดูก่อนเนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ยปัญญาของผู้พูดเองเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่ จะพูดให้โยมเข้าใจได้ นะ แต่ความเข้าใจเนี่ยต้องเป็นหน้าที่ของโยมเองก็หมายความว่าหลวงพ่อจะพูด หรือไม่พูด แต่เรื่องของปัญญาเป็นเรื่องของโยมไม่ใช่เป็นเรื่องของหลวงพ่อ แต่หลวงพ่อก็เป็นเพียงแค่ ชี้บอกใบ้ ชี้บอกใบ้ เพื่อที่จะให้พอที่จะให้เกิดปัญญาได้ อย่างแนวเซนน่ะเวลาเขาเรียนธรรมะแนวเซนน่ะนะเขาก็ ไม่ค่อยพูดอะไรเยอะหรอกเขาไม่ค่อยบอกว่า ให้รู้แจ้งในเรื่องอะไรยังไง แต่หมายความว่าให้ลูกศิษย์เนี่ยเป็นผู้รู้แจ้งเป็นปัจจตังด้วยตนเอง นะ อาจารย์จะไม่เฉลยชี้ในเรื่องที่ ต้องการจะให้รู้ ลองมาดูดีๆกันนะทุกคนลองพิจารณาร่วมกันเดี๋ยวนี้ ขณะนี้ เราอยู่ในท่ามกลางของความมืดจริงๆความมืดก็มีปรากฏอยู่จริงๆแล้วก็มี ตัวนั่งอยู่ในความมืดอยู่จริงๆจะออกจากความมืดได้อย่างไร พี่นา หลวงพ่อไปนึกถึง มีคลิปของหลวงพ่อเทียนอยู่คลิปหนึ่งเนาะ เป็นภาพที่ หลวงพ่อเทียนเนี่ยกำลัง แสดงธรรมหรือพูดธรรมะให้กับโยมชาวสิงคโปร์ โดยมีล่ามนะมีล่ามแปล แล้วก็มีอยู่ตอนหนึ่งหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อเทียนอยู่ในห้อง นะ อยู่ในห้องแล้วก็ท่านก็ เอามือลูบคลำไปตามผนังห้องรอบๆแล้วก็ท่านก็บรรยายไปเรื่อยว่า เนี่ยคนเราเนาะมันหาทางออกกันไม่ได้ จะออกจากทุกข์ก็หาไม่ได้ก็คลำไปเรื่อยคลำหาทางออกจากห้องอะเนาะ ท่านก็เดินลูบไปเรื่อยแล้วก็พูดไปเรื่อย บางที มีความโกรธมีความโลภมีความหลง ก็เหมือนกับคนที่ติดอยู่ในห้องอย่างเนี้ย ก็ ออกจากความโลภความโกรธความหลงไม่ได้ นะ ก็คลำหาคลำหาอยู่นั่นแหละนะ แต่พอถึงจุดหนึ่งนะ ก็ไปลองผลักประตูดู พอผลักประตูปั๊บประตูก็อ้าออกแล้วท่านก็เดินออกมาท่านบอกว่าโอ้ นี่มันออกมาจากห้องขังได้แล้วนี่ ออกมาจากห้องได้แล้วนี่ มันเห็นข้างนอกด้วยแล้วก็โล่งโปร่งอะไรไปหมดท่านบอกเนี่ยความอิสระเนี่ยก็คือตรงที่ออกมาจาก ห้องขังหรือออกจากความโลภความโกรธความหลงได้ นะเพราะนั้นความเป็นอิสระ คือมันจะต้องออกมาพ้นออกมาจากสิ่งนั้น นะ วิธีการพ้นจริงๆพระพุทธเจ้าก็บอกอยู่แล้ววิธีการหลุดวิธีการพ้น ที่ออกจากทุกข์ก็ดีพ้นจากทุกข์ก็ดีนะพ้นจากโลภโกรธหลงก็ดีนะมันมีวิธีอยู่ ทีนี้ของเราเนี่ยตอนนี้ ทำยังไงถึงจะให้พ้นออกจากความมืดที่มีอยู่ในปัจจุบันตรงเนี้ย ก็ต้องใช้หลักของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องช่วย เพราะเราเนี่ยไม่สามารถที่จะคิดค้น แสวงหาได้ด้วยตนเองนะ พระพุทธเจ้าได้พบแล้วก็เลยนำมาบอกพวกเราว่า หนทางที่จะออกจาก อะไรก็ตาม ก็คือสติปัฏฐานสี่ นะสติปัฏฐานสี่พวกเราก็รู้จักอยู่แล้วก็คือ มีกายเวทนาจิตธรรมนะ ก็คือรู้กายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรม ตอนนี้ ตัวเราอยู่ในความมืด จริงๆอ่ะแค่เพียงรู้ตัวแค่นี้ก็สามารถ ถ้ามีปัญญานะ ก็สามารถจะออกจากความมืดได้ในขณะเดียวนี้ตอนนี้ได้เลย เอาทีนี้หลวงพ่อก็จะใบ้ไปเรื่อยๆว่าขณะนี้ ความมืดก็มี ตัวเรา นะที่เรียกว่าตัวเราก็มีนั่งอยู่ในความมืด แต่เมื่อตัวเรานั่งอยู่ ตัวเราไม่ได้ลุกไปไหนแล้วมันจะพ้นไปจากความมืดได้อย่างไร ก็ต้องใช้หลักสติปัฏฐานสูตร แล้วก็จนกระทั่งเกิด ปัญญาอันชอบ เป็นปัญญาที่เห็นถูกต้องตามความเป็นจริงในขณะปัจจุบันเดี๋ยวนี้ตอนนี้ ว่าที่นั่งอยู่นี้มันคืออะไร ในสติปัฏฐานสี่พูดถึงรูป กายพูดถึงกาย พูดถึงเวทนาพูดถึงจิตพูดถึงธรรม นะเมื่อมีสติรู้ อย่างนี้แปลว่าอะไร ก็แปลว่ากายมีอยู่ เป็นแค่เครื่องรู้ เป็นที่อาศัยเป็นสิ่งระลึก รู้อยู่ว่ามีกาย กายนี้มีการเกิดขึ้นบ้างมีการเสื่อมขึ้นบ้าง นะ กายนี้ไม่แน่ไม่นอนถ้าพูดถึงก็คือกายนี้ก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นี่หลวงพ่อใบ้มาเรื่อยๆเลยนะใครเริ่มเห็นแล้วยังว่าออกจากความมืดได้ยังไง เวทนาความรู้สึก ทางกายความรู้สึกทางจิตทางใจ มันก็เป็นเพียงแค่อาศัยเป็นที่ระลึก เป็นที่เครื่องรู้ของสติ นะ มีการเกิดขึ้นบ้างมีการเสื่อมไปบ้าง แปลว่าอะไร จิต ความคิด ความคิด ความ อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในจิตอาจจะเป็นธรรมะก็ได้จิตกับธรรมอยู่ด้วยกันรวมไปเลย มันมีการเกิดขึ้นบ้างมีการเสื่อมไปบ้าง สิ่งนี้เป็นเพียงแค่อาศัยเป็นที่ระลึก เป็นที่เครื่องเป็นเครื่องรู้ อาศัยเป็นเครื่องรู้อาศัยเป็นสิ่งระลึก และมีการเกิดขึ้นบ้างมีการเสื่อม เกิดขึ้นบ้างแปลว่าอะไร ทั้งกายทั้งเวทนาทั้งจิตทั้งธรรมอยู่ในความมืด แล้วจะออกจากความมืดได้อย่างไร พิจารณาต่อ นี่หลวงพ่อใบ้มาจนถึงขนาดเห็นการเกิดขึ้นบ้างการเสื่อมไปบ้างแล้วเนาะ แล้วก็อาศัยเป็นที่ระลึก จริงๆ ปัญญาที่เราได้สะสมมาตั้งหลายอย่างเนาะทั้งจากการได้ยินได้ฟังการสนทนานะ พระสูตรต่างๆที่เราสวดมนต์เมื่อสักครู่นี้พูดถึงขันธ์ห้าประกอบด้วยห้าขันธ์มีรูป เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เป็นยังไงลักษณะของกายของรูปเวทนาของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณลักษณะคือไม่เที่ยง แล้วก็บอกว่าอนัตตา เพราะนั้นสิ่งที่อยู่ในความมืดนี้ นี่แหละก็มันก็อยู่ในขอบข่ายของ ขันธ์ห้านี่แหละขอบข่ายของกายเวทนาจิตธรรมนี่แหละ พอมองออกแล้วยังว่าที่นั่งอยู่ในความมืดเนี้ย มันเป็นอะไรกันแน่ มันเป็นอะไรกันแน่ มันเป็นคนหรือเปล่ามันเป็นสัตว์หรือเปล่า มันเป็นเราเป็นเขาหรือเปล่า ถ้ายังเห็นว่า ผู้ที่นั่งอยู่ในความมืดนี้ ยังเป็นเราอยู่ ก็ไม่สามารถที่จะออกจากความมืดนี้ได้ แต่ถ้ามีความเห็นถูกต้องด้วยปัญญาอันชอบอันถูกต้องตามความเป็นจริงว่า มันเป็นแค่สังขาร มันเป็นแค่ร่างกายมันเป็นแค่กายเป็นแค่รูป เป็นแค่เวทนาเป็นแค่จิตเป็นแค่ธรรม มันเป็นตัวเป็นตนของเราหรือไม่ ถ้ายังเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนของเราอยู่ ก็ไม่สามารถที่จะออกจากความมืดได้ แต่ถ้า เห็นถูกต้องตามความเป็นจริงว่าที่นั่งอยู่ทั้งหมดเนี่ยซึ่งประกอบด้วยขันธ์ทั้งห้า มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เรา แล้วจะมีใครอยู่ในความมืด เมื่อเห็นถูกต้องว่า ขันธ์ทั้งห้าเนี้ยที่มารวมกันเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เรา แล้วใครจะอยู่ในความมืด ความมืดถึงมันจะมีอยู่แต่เมื่อเห็นถูกต้องด้วยปัญญาอันชอบ ว่าที่นั่งอยู่เนี้ย ที่อยู่ในความมืดเนี้ยมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เรา ตรงนี้ชี้ให้เห็นว่าไง ชี้ให้เห็นว่า ไม่มีเราอยู่ในความมืด แต่มีขันธ์ห้าต่างหากที่อยู่ในความมืด ใบมาถึงขนาดนี้แล้ว ออกจากความมืดได้หรือยัง ก็คงใบ้ไว้แค่นี้เนาะที่เหลือถ้าไม่เข้าใจก็ให้ต่อยอดเอาเอง เนาะบางทีบอกให้หมดมันก็ไม่ได้เป็นปัญญาของผู้ปฏิบัติ นะที่บอกมาค่อนทางแล้วเนี่ยจริงๆมันเยอะแล้วล่ะจริงๆมันไม่ควรบอกด้วยซ้ำ แต่ก็เพื่อเกื้อกูลกันเพราะว่าคนเราสติปัญญาไม่เท่ากันนะ บางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจตั้งแต่แรกแล้วบอกว่าถึงความมืดมีแต่ ไม่เคยมีเราอยู่ในความมืดมาตั้งแต่แรกแล้ว ความมืดจะเกิดขึ้นกี่ครั้งก็ตามเราไม่เคยถูกครอบงำด้วยความมืด เพราะไม่มีเรามาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ถ้าผู้ที่เห็นผิด นะไม่เคยมีความเห็นถูกเลยก็จะมีเรายืนพื้น พอถูกความมืดครอบงำก็ไปหลงว่าเราอยู่ในความมืด พอความมืดหายไปก็ยังมีเราอยู่ในท่ามกลางของความสว่าง พอความมืดกลับมา เราก็อยู่ในท่ามกลางของความมืด มันก็เป็นเราตลอดสาย แต่ถ้ามีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง นะ ก็จะไม่มีเราอยู่ในความสว่างและก็ไม่มีเราอยู่ในความมืด อันนี้แหละเป็นสัจธรรมขั้นสูงสุด ที่จะต้อง เข้าใจเข้าถึง นะ ที่เราเพียรพยายามปฏิบัติธรรมมาทั้งหมดเนี่ยข้ามภพข้ามชาติกันเนี่ย จริงๆอ่ะคือเป้าหมายก็คือเพื่อให้ถึง ความไม่มีตัวไม่มีตนนี่แหละหรืออย่างน้อยก็เข้าถึงความเป็นเห็นว่ามันมีแต่สังขารไม่เที่ยงสังขารเป็นทุกข์ แค่นี้สังขารไม่เที่ยงสังขารเป็นทุกข์อันนี้ก็จริงๆก็เพียงพอที่จะเข้าใจได้เหมือนกันว่ามันก็ไม่มีตัวเรา แต่ถ้าให้แจ่มแจ้งจริงๆเข้าถึงอนัตตาไปเลยก็คือว่า ไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีเราจริงๆมีแต่ สังขารนั่นแหละ หรือว่ามีแต่ขันธ์ห้าหรือว่ามีแต่รูปธรรมนามธรรม ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีแล้วดับไปมีแล้วเสื่อมไป ไม่อาจจะตั้งอยู่คงทน คงที่ถาวรมีแล้วหมดมีแล้วหมดไป อันนี้ก็ได้พูดเพื่อชี้แนวทางเนาะว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย จริงๆปฏิบัติไม่ใช่เพื่อจะเอาอะไร นะแต่ปฏิบัติเพื่อให้รู้สัจจะความจริงว่า ตัวความเป็นตัวเป็นตนของเราจริงๆไม่ได้มี นะ ไม่ได้มี จะใช้ อุบายวิธีในการปฏิบัติแบบไหนก็แล้วแต่แต่สุดท้ายต้องมาจบลงตรงที่ว่าไม่มีเรา ตอนที่ หลวงพ่อเริ่ม ปิดไฟใหม่ๆแล้วก็ตั้งคำถามขึ้นว่าตอนนี้มันมืดแล้วนะ ความมืดครอบงำเราหมดแล้วนะ ทำยังไงถึงจะออกจากความมืดได้ ตอนนั้นน่ะ ทุกคนก็เริ่มงงเหมือนกันว่า ทำยังไงเราถึงจะออกจากความมืดได้ ทำไมต้องมีคำถามอย่างนั้นเพราะว่าลืมไปว่าจริงๆอ่ะไม่มีเรา ลืมไป นะทั้งที่สวดมนต์ทุกเช้าทุกเช้า แต่ก็ลืมไปว่าจริงๆอ่ะมันไม่มีเรา พอลืมไปก็เลยเอาตัวเราเนี่ยไปคิดไปค้นหาวิธีว่า จะทำยังไงถึงจะออกจากความมืดได้ คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกพยายามคิด เพื่อให้รู้วิธีออก อย่างเงี้ยหลงไปแล้วหลงลืม <laughs> ทั้งหลงทั้งลืม ลืมสัจธรรมหลงสัจธรรมว่าความจริงมันไม่มีเรา พอลืมไปปั๊บก็ทั้งคิดทั้งค้นทั้งหาเพื่อที่จะออกจากความมืด แต่ถ้าระลึกนึกได้ขึ้นมา สมมติว่า มีปัญญาเนาะมีปัญญาที่มันไม่ขาดตอนอ่ะ พอมีการถามว่าจะออกจากความมืดได้ยังไงตรงนั้นแหละมันจะเข้าใจในฉับพลันได้เลยว่าเอ้า ก็ไม่มีใครอยู่ในความมืดแล้วนี่แล้วทำไมต้องออกด้วยทำไมต้องอะไรด้วยคือมันเข้าใจตั้งแต่หัวทีเลย แต่ถ้าลืมไปชั่วคราวมันก็ต้องคิดก่อนแหละคิดคิดไปคิดมาก็ระลึกได้ ระลึกได้กลางคันก็ได้ว่าเอ้า ในเมื่อมันไม่มีเรานี่ความมืดไม่เคยครอบงำเรา เพราะนั้นเนี่ย เราก็ไม่ได้ ถูกความมืดครอบงำอยู่แล้วนี่ อันเนี้ยมันก็เลยก็จบไม่ต้องคิดค้นไม่ต้องดิ้นรนแสวงหาวิธีออกจากความมืดอีก อันเนี้ยมันเป็นข้อคิดหลวงพ่อคิดว่ามันน่าจะเป็นข้อคิดที่ดี หมายถึงว่าการให้ข้อสังเกต เพราะว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีสติสมบูรณ์นะหมายความว่าไม่หลงไม่ลืมในเรื่องของตรงเนี้ย ไม่หลงไม่ลืมในเรื่องของความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอะไรเกิดขึ้นก็คือไม่หลงผิดคือเข้าใจมันตามความเป็นจริงเลยว่า มันเป็นอย่างนั้น มันไม่เที่ยงของมันมันเป็นอย่างนั้นมันทุกข์ของมันมันเป็นอย่างนั้นมันไม่ใช่ตัวตนของมันมันก็เป็นอย่างนั้น ตรงเนี้ยเป็นความไม่หลงไม่ลืม จึงเป็นสติที่สมบูรณ์ ก็ทำให้ไม่หลงผิดเข้าไปยึดถือ มาเป็นตัวเป็นตนให้เป็นทุกข์เป็นโทษอีก เพราะนั้นที่เราฝึกนะเราฝึกสติปัฏฐานเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็ในท่ามกลางแล้วก็ถึงที่สุดนั่นแหละ เพราะนั้น ผู้ที่จะทำให้อะไรนะเขาเรียกว่าเหตุปัจจัย นะที่จะทำให้ เกิด สติสมาธิปัญญา ก็เริ่มต้นจากความรู้สึกตัวคือมีสติ ใครจะรู้อะไรมามากมายเท่าไหร่นะ ไอความรู้แบบท่องแบบจำแบบเข้าใจอ่ะอันนั้นอ่ะมันเป็นความรู้อีกแบบหนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้ช่วยในทางที่จะให้เกิดปัญญาขั้นสูงสุดแต่สติปัญญาเท่านั้นคือความรู้สึกตัวอันนี้เป็นหนทาง ที่ทำให้เกิดสติปัญญาขั้นสูงสุดได้ ก็ลองสังเกตเอาง่ายๆก็ได้แล้วกันว่า คนที่เรียน สูงๆไม่ว่าจะเรียนในทางโลกเนาะ เขามีความรู้มากมายสามารถคิดประดิษฐ์ทำอะไรก็ได้ตั้งหลายอย่าง แต่เขาไม่สามารถที่จะเกิดปัญญาในทางธรรมะได้เลย เพราะอะไรมันเป็นความรู้คนละอย่างกับความรู้ในสติปัฏฐาน หรือคนที่เรียน ธรรมะเรียนอภิธรรมเรียนอะไรก็แล้วแต่นะ อย่างดีถ้าเราไม่มาฝึก ความรู้สึกตัวเราก็ได้ความรู้จากการเรียนเขาเรียกว่ารู้จากความจำอ่านมาก็จำได้คิดได้มันก็เป็นความรู้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความรู้เรื่องของธรรมะแต่มันก็ยังไม่ใช่เป็นเรื่องของสติปัฏฐาน สติปัฏฐานมันก็จึงเป็นอีกความรู้หนึ่งคือต้องรู้สึกตัวต้องรู้ตัว รู้มาที่ตัวซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับตำราก็ได้ตำราเป็นแค่ทางบอก เพราะนั้นพวกเราคนปฏิบัตินะเพื่อถ้า ตั้งเข็มไว้อย่างชัดเจนเป้าหมายชัดเจนว่าพ้นทุกข์ในปัจจุบันชาตินี้ จะต้องทำความเพียรคือ ฝึกให้มีสติ นะทำเหตุปัจจัย ต้องฝึกกันจริงๆนะจะเอาแต่จำท่องอันเนี้ยมันช่วยไม่ได้ ต้องฝึกจริงๆอย่างที่หลวงพ่อพูดมาทั้งหมดเนี่ยอันเนี้ยเป็นแค่บอกให้ฟังเฉยๆฟังแล้วเข้าใจอ่ะ ความเข้าใจก็รู้แล้วไม่มีเราเมื่อไม่มีเรามันก็ พ้นทุกข์ไอ้เนี้ยมันเป็นระดับความเข้าใจอ่ะ แต่ภาคปฏิบัติจริงนะต้องลงมือนะลงมือ ปฏิบัติเพื่อให้เห็นรู้แจ้งเห็นแจ้งรู้แจ้ง ตามความเป็นจริงเป็นปัจจตังอ่ะ บางที ก็ เยอะอยู่นะแม้กระทั่งตัวหลวงพ่อเมื่อก่อนเนี่ยพอเข้าใจแบบนี้โอ้เข้าใจแล้ว ง่ายมากเลยเข้าใจ มันเป็นแค่ระดับความเข้าใจ แต่ของจริง มันจะต้องเผชิญ กับ สิ่งที่เกิดขึ้นในกายในจิตในใจเนี่ย อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายเนี่ยต้องเผชิญความจริง อะไรเกิดขึ้นก็ รับรู้มันเห็นมัน นะ แล้วก็ให้เขาเรียกว่ามีความพึงพอใจ ในการที่จะเรียนรู้ ไม่ว่า สิ่งที่ปรากฏในกายในใจมันจะถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ตาม นะ ต้องพอใจที่จะเรียนรู้มัน เพราะนั่นแหละมันคือเป็นฐานที่ตั้งของสติ สติ เมื่อรู้สิ่งนั้นต่อไปมันก็จะเห็นถึงสิ่งนั้นก็เป็นแค่สิ่งเกิดสิ่งดับ สติปัญญาก็ไม่ได้หลงไปยึดถือไปเป็นสิ่งนั้น เพียรรู้เพียรเห็นนะ เอาเป็นทั้งหมดเลยอย่างเช่นอารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตในใจอะโยม มันจะถูกใจเช่นรู้สึกอารมณ์แบบนี้ชอบมาก เช่นโล่งโปร่งเบามีความสุขชอบมาก ก็มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนั้นๆก็เพียงแค่รู้ตามที่มันเป็น หรือบางครั้งบางคราวนะ ตาไปมองเห็นอะไรบางอย่างหูได้ยินเสียงอย่างโน้นอย่างนี้หรือว่ามีการพูดคุยกันและกระทบ เกิดอารมณ์ทางจิตทางใจขึ้นมาเป็นความชอบไม่ชอบเป็นความหงุดหงิดรำคาญอะไรก็แล้วแต่ อันเนี้ยให้จงยินดีพอใจที่จะรู้มัน เพราะมันเป็นของดีทั้งหมดเลยมันเป็นของดีที่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ว่านี่แหละอันเนี้ยเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นสิ่งระลึกของสติ ถ้าเราไม่มีสิ่งนี้แล้วเราจะฝึกกับอะไรอ่ะเช่นมีแต่ความว่างโล่งโปร่งว่างอย่างเงี้ยว่างไม่คิดไม่นึกว่างว่าง ไปแช่จมอยู่แต่กับความว่างอ่ะ อย่างเนี้ยมันก็พัฒนาสติปัญญาไม่ได้ แล้วพอเกิด พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยมันก็จะ ไม่ชอบขึ้นมาทันทีเพราะว่ามันติดความว่างไปแล้ว เพราะนั้นว่างก็ไม่เอาให้หลุดออกมาแล้วก็มารับรู้ความจริง สิ่งที่เกิดขึ้นในกายในจิตตามที่มันเป็นจริง แค่นี้แหละมันก็จะเป็นหนทางของการ ปฏิบัติเพื่อให้เกิดสติปัญญาและก็ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ พอดีมืดไม่รู้เวลาเท่าไหร่แล้วเอาเป็น ทบทวนนิดนึงแล้วกันเนาะ ที่ เริ่มต้นนะทบทวนนิดนึง ว่าเริ่มต้นจากความมืด มืดจริงๆแล้วก็ตัวเราอยู่ในความมืด แล้วก็หลวงพ่อก็บอกว่าจะออกจากความมืดได้อย่างไร นะ ถ้าผู้ที่มีสติปัญญาฉับพลันก็จะรู้เลยว่า เราไม่ได้มี ไม่มีเรานั่งอยู่ในความมืดนี่เพราะนั้น มันก็ ความมืดไม่ได้ครอบงำเรา นะอย่างเนี้ยเท่ากับว่าพ้นไปจากความมืดแล้ว แต่ถ้าสติปัญญายังไม่พอนึกไม่ทัน ก็ จงฝึกให้รู้สึกตัว เห็นตัวบ่อยๆเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยทั้งกายทั้งจิต ทั้งรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเนี้ยมันเป็นสังขารเนาะมีความไม่เที่ยงมีความเป็นทุกข์มีความเป็นอนัตตา มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่เราเมื่อมันไม่ใช่เราก็ตรงนี้ก็เท่ากับว่าเนี่ยก็เรียกว่าเห็นถูกต้องด้วยปัญญา นะ เมื่อเห็นถูกต้องด้วยปัญญาอันเนี้ยต่อไปเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะแก่จะเจ็บจะตาย จะพลัดพรากจะสูญเสียอะไรก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนี้มันไม่ใช่เรามันไม่เป็นเรา เมื่อเข้าใจถูกอย่างนี้นั่นแหละก็คือจะถึงที่สุดแห่งทุกข์ก็คือพ้นทุกข์ ได้เลย อ่ะวันนี้ก็สมควรกับเวลาก็ยุติเพียงเท่านี้